และสำหรับทางนี้จะพาท่านผู้ชมพบกับ พรานสองพ่อลูกครับ
กล่าวถึงนายพานอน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 นองเออเออเออโซนตะขาด ถือบ่วงบาดเดินมาชะเออเอยในปังใหญ่ ดักจับดักมัด ชะเออเอยสัตว์ในภัย เบิ่งมาหาไฟจะเออเอยในคีรี เดินถึงสะโต
เอาไปพ่อ
อโนดาต ธรรมชาติน้ำใสจะเอ่ยในสะสี เดินแอบาบัง เดินทีคอยที อาจจะมีจัดใจจะเอ่ยเดินไปเดินมา
คอยเลย โอ้ แกพาข้าเดินจนข้ามึนไปหมดแล้วเนี่ยโอ้โห
ไม่ได้เว้ยตามบทเขาก็ต้องให้ทำอย่างนี้แหละ
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนเลยฉันเองเนี่ยพานสุนคาตพร้อมด้วยลูกชายพาน
สุริยะคาต
ทำไมชื่อเป็นอัปมงคลอย่างนี้ล่ะ
แกตั้งให้ข้าอย่างนี้อ่ะ
เป็นลูกอ่ะเนี่ย
เอ้าเป็นลูกแกเป็นพ่อ
โอ้โห
โอ้โห
แล้วคุณเบียดเบียดกันซะด้วยเอาอย่างนี้ดีกว่าลูกชาย
ว่าไงล่ะพ่อ
วันนี้เนี่ยนะพ่อเนี่ยได้จับยามสามตาดูแล้วเปิดตำรับตำราดูแล้ว
อ๋อ
ไม่เกินสามวันเจ็ดวัน นางพญาหงส์ทองเนี่ยจะต้องมาที่สระน้ำมโนดาต
วันนี้เป็นเรื่องจริงนะเนี่ย
เป็นเรื่องจริง
โอ้โห ที่แกมาเรื่อยๆนี่แกมารอนางพญาหงส์ทองใช่ไหม
ใช่แล้วถ้าเกิดว่าจับตัวนี้ไปขายได้เนี่ยนะได้หลายก็ตังเลยนะ
เฮ้ยถ้าจะมามาเวลาไหนเนี่ย
ฮะ
นางพญาหงส์ทอง
ประมาณ เฮ้ยฮะเฮ้ย
พ่อโน่นมันน่ะ
มาแล้วเฮ้ย
โน่นมันน่ะ
หลบหลบหลบเลยหลบเลย
เฮ้ยหากันก่อน
เร็วเร็ว
โอ้โห มาแล้วพ่อ
และแล้วสายตา พรานสองพ่อลูก
ไล่ตั้งแต่เล็กมาใหญ่เลย
ก็มองเห็นนางพญาหงส์ทอง
โอ้โห ไอ้หนู
ซึ่งกำลังบินตรงมาที่สาโนดา
มาแล้ว
หวังจะมาเล่นน้ำครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ไอ้หนูทำอะไรลูก
พรางตัวพ่อ
พรางตัว โอ้อย่างเงี้ยไม่มีใครเห็นแน่นอน
ไม่มี
ไอ้หนู
ฮะ
มีใครเห็นพ่อไหมลูก
ฉากนี้ชมบทบาทจากศิลปินในทีมงานของสอนรามน้ำเพชรนะครับนี่
พ่อตัวใหญ่
เป็นศิลปินก็ต้องมีศิลปะการรำครับพี่น้อง ส่วนทางด้านพานสองพ่อลูก
อ้าว
ก็ต้องหาจังหวะครับ
ลูกไปไหนแล้วเฮ้ย
ที่จะจับนางพญาหงส์ทองจะจับได้หรือไม่ครับพี่น้อง
ไอ้น้องเดินเบา
ต้องติดตามชมกันนะครับ
ตัวสีฟ้าเนี่ยใหญ่กว่าเขาเพื่อนเลย
เอาธรรมดาพ่อกินอิ่ม
แสดงว่าแย่งคนอื่นกินหมด
นี่ แกชอบตัวไหนพ่อ
พ่อเนี่ยนะ
อืม
ชอบหงทองเลยลูก
โอ้ แกชอบหงทองเลยนะ
ใช่ชอบหงทอง
โอ้ ถนนหงทองนี่ก็เหล้าขาวแล้วพ่อ
แฮะ
ฮะ
ไอ้นี่เนี่ยไปเรื่องเล่าอย่างเดียวเลย
ไม่รู้นี่ สวยๆทั้งนั้นเลยพ่อ
โอ้ยสวยอยู่แล้ว
ชมการแสดงกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เวลาทำการแสดงของเรายังมีกันอีกนานนะครับพี่น้อง โดยเฉพาะนางพญาหงส์ทอง กับสาริกาเมียของอินทร์นี้ มีใบหน้าใบตาที่เหมือนกันมากเลยครับพี่น้อง ถ้าหากว่าเจอกันคนละครั้งนี่ทักผิดทักถูกเลยนะครับ
ไอ้หนู เตรียมเชือกยังลูก
ตอนนี้นางพญาหงส์ทองครับก็กำลังบินเล่นกันอยู่หารู้ไหมว่า เหตุการณ์ร้ายๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับนางพญาหงส์ทอง นี่ครับ ติดตามชมการแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้อง
พ่อ
ว่าไงลูก
เลือกว่าอยากจะเอาตัวไหนอ่ะ
ก็บอกแล้วไงพ่อเลือกหงทอง
ถ้าเอาตัวสีฟ้าไปนะสงสัยยกกลับบ้านไม่ไหวแน่เลย
โอ้
ตัวใหญ่
รถ รถเคนอย่างเดียวลูกเอ้ยตัวเนี้ย
อย่าลืมครับพี่น้องอาทิตย์ที่สิบนี้ในสวนสัตว์สระแก้ว พี่น้องมีโอกาสก็ไปเที่ยวที่สวนสัตว์จังหวัดลพบุรี และก็ชมทีมงานของ สอนรามนำเพชรแสดงตั้งแต่ห้าโมงเช้าถึงสามโมงเย็นครับ เอาเจ้าของรถครับห้าเจ็ดหกศูนย์กรุงเทพ ช่วยขยับรถด้วยนะครับนี่ ต่อเต่าทศดานะครับห้าเจ็ดหกศูนย์ทะเบียนกรุงเทพครับช่วยขยับรถด้วยครับ นี่ครับเป็นศิลปินก็ต้องมีศิลปะการรำครับพี่น้อง เป็นมรดก ของไทย
ไอ้ลูก
ดูที่ว่านางพญาหงส์ทองครับจะลงเล่นน้ำในสระโนดาตแห่งนี้หรือไม่ ติดตามชมกันต่อครับ
พระมาเธอยังสั่ง เคยลงทรงสีนางชวนลงเอ้ยเล่น น้ำ จะถอดปีกถอดหาง เอาวางไว้จะเล่นน้ำให้สุขใจเอ้ย จุฑาวดี องค์หญิงถอดเลยอย่าพี่
เพ แต่เสด็จแม่ของหญิงไม่ให้ถอดปีกถอดหางไม่ใช่เหรอเพคะ
เอาเถอะนา ในในครั้งนี้ เราก็จะมาเป็นครั้งสุดท้ายแล้ววันนี้เล่นกันให้สนุกเล่นกันให้เต็มที่เลยนะ
องค์หญิงต้องระวังตัวด้วยนะเพคะ
พ่อ
ว่าไงลูก
กำลังถอดปีกแล้ว
ใจนะจ๊ะ
เออใจเย็นนี่
เอานะ
พานสองพ่อลูกดูจังหวะอยู่ครับตอนนี้
ไม่ต้องระแวงอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นรู้หรือเปล่า ขาดให้ขาวๆเลยนะ
เมื่อมองเห็นนางพญาหงส์ทองถอดปีกถอดหาง
ได้จ้ะ
ถ้ามีจังหวะครับเอานะครับตอน
เล่นกันให้เต็มที่เลยนะ
จังหวะมาแล้วลูก
นี้
แยกตัวกันแล้ว
พานสองพ่อลูก
เล่นให้สนุกนะพี่นะ
เมื่อสบโอกาส
เอาละ
ไหนๆก็จะได้มาครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว
เดี๋ยวพ่อไล่เวทมนต์ก่อนลูก
ดูสิเนี่ย
สาธุสาธุสาธุ
นี่ครับ
อากาศก็ดี
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพญาบ่วงนคราช ขอให้การจับนางพญาหงส์ทองครั้งนี้สำเร็จเสร็จสิ้นด้วยเถิดโอม
และแล้วผ่านสองพ่อลูกครับก็ใช้ปวง
เพียง จับเลยลูก
จับนางพญาหงส์ทองครับไม่สามารถที่จะบินหนีได้
ไอ้หนู พาไปหายายวาสี
เพราะถอดปีกถอดหางครับ
ไปลูก พาไปขาย
พวกที่ไม่ได้ถอดบินไปแล้วครับไม่เหลียวหลังไม่ห่วงใครเลยครับ นี่ครับและแล้วผ่านสองพ่อลูกก็รีบนำตัวของนางพญาหงส์ทองไป จะพาท่านผู้ชม มาพบกับ ยายวานศรีนะครับ แม่ของสลิกา เนี่ยครับ เหตุการณ์ในท้องเรื่องนางพญาหงส์ทองจะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง ติดตามรับชมการแสดงกันต่อนะครับ นี่ครับ สมบทบาทเลยครับพี่น้องนี่เป็นตัวนี้ลักษณะให้ครับพี่น้อง
ฉันว่าสี ผู้ดีแก่ ได้มาเป็นแม่สาลิกา เป็นผู้ใหญ่ ใกล้ ชรา เป็นที่ปรึกษา ในบ้านเจ้าลูกเคย อินทร ไม่เคยขอดคอนจะว่า ส่วนลูกเรา สาลิกา มันก็ให้ข้า เลี้ยงหลาน เจ้าหลานชายสมิงน้อยมันนี่ก็คอยชอเลาะ มีลูกเหมาะหลานเหมาะ ฉันกลัวมีเคราะห์มาพาน ฉันมีระเบียบอยู่ในระบอบ นิสัยชอบให้ตอง ต้องคอยมองตำรวจ ที่คอยมาตรวจมาคัน วันนั้นตำรวจ มาตรวจภัยมันเกือบไล่ จับทัน เออ คิดแล้วก็กรุบฉันวาสี ดูสิ มีลูกสาว ก็มาได้ลูกเขยรับราชการในเมืองหลวงอยู่ไปอยู่มาอยู่ดีๆถูกสั่งในประเทศออกไปซะอย่างนั้น
และแล้วพานสองพ่อลูก
ฉันเลยต้องมารับภาระเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
ก็พานางพญาหงส์ทองมาที่บ้านของยายวานศรีหวังจะนำมาขายครับนี่
ไอ้หนู
ทุกวันนี้นะฉันก็รับ
รอพ่อข้างนอกลูก
ของป่าไปขายต่อในเมืองเพื่อเป็นทุนต่อ
ยิงไม่ค่อยมีแรงอยู่
กำไรจะได้ไปเล่นไพ่ ตองพอถึงเวลาเล่นไพ่ตอง
อยู่เฉยๆเนี่ย
แล้วแล้วแล้ว
เนี่ยนะพอฉันได้ฉันก็
แล้ว
วาสีเอ้ย
มาจุนเจือในครอบครัว
วาสี
อ้าวยายวาสีรับรางวัลป่ะใครเรียก
เฮ้ย ไหน
เอ๊ะทางนี้เนี่ย
อยู่ตรงไหนรางวัลพูดเรื่องตังกับฉันไม่ได้นะ
นี่
เอาเลยลูก
เพราะเรื่องตังนี่มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับชีวิตฉัน
นี่นึกว่าแก่แต่ในเรื่องนะเนี่ย
เดี๋ยวเลย
มึงพูดอย่างนี้หมายความว่าไงนะ
ขอขอบคุณนะครับที่มีรางวัลน้ำใจให้กับยายวาสีเพียงคนเดียว
เขาให้ทุนค่า
ฮะ
เขาให้ทุนค่าไปเล่นไพ่ตอง
อ๋อ
ทุนหมด
สี
นี่ยังไงเนี่ยให้พานเนี่ย
โอ้
หายหัวไปนานเลย
เดี๋ยวกันเลยขอเข้าเลยกันโหคิดถึงจังเลยกอด
เดี๋ยว
ไอ้ อะไร
จะเข้ามาทำอะไรเนี่ยมึงไม่เว้นเลยเหรอคนแก่คนเฒ่ามึงไม่ปล่อยไว้เลย
ไม่ได้หรอกช่วงนี้กำลังช็อต
แหม มึงนี่ต้องเป็นฆาตกรที่ออกข่าวแน่เลยป้าผู้หญิงวัยเจ็ดสิบเนี่ย
เนี่ย แม่ เดี๋ยวบ้าอุตส่าห์ไม่บอกใครแล้วเดี๋ยวมาเลย
นี่หายหัวไปไงเนี่ยเป็นครึ่งค่อนเดือนเนี่ย
โอ้ที่มาวันนี้นี่นะ
มีของมาขาย
มีของมาขายโอ้เนี่ยจะบอกให้เลยนะ ที่มาวันนี้มันแปลกมากเลย
เออ แปลยังไงวะ
นกก็ไม่ใช่ คนก็ไม่เจอหรือเรียกกันง่ายๆว่า
น่ะ
นางพญาหงส์ทอง
อันแม่ มันมีจริงเหรอวะแบบเนี้ยฮะ
มีจริงดิ
มึงจะมาพูดราคาคุยแล้วไอ้พานมึงจะมาโกหกเห็นว่ากูแก่เก่าเงางอมึงจะโกโอ้
น้ำย่อย
โอ้
เดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยว
โอ้
ใจเย็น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 ใจเย็นเย็นจ๋อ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 นั่งก่อนนั่งก่อนอย่าเพิ่ง
โอ้
นั่งก่อนใจเย็น
ดิ้นทำไม
ของจริงเลยนั่นน่ะ
ของจริง
โอ้
เอาอย่างนี้ดีกว่าอันนี้มันเป็นออเดิร์ฟเพียงน้ำย่อย
เออเออ เออเออ
ของจริงเนี่ยอยู่หน้าบ้าน
นี่มันแค่ปีกแค่หางตัวเป็นๆอยู่หน้าบ้าน
ใช่ หน้าบ้านไปดูดีกว่า
เออเออเออแล้วเดี๋ยวราคาค่อยมาคุยกัน
ไปดู ค่อยมาคุยกันมาตกลงกันไปไปไป
เออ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 
ตาจ๋า
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
พ่อแกเคลียร์กันเสร็จยังเนี่ย
เออ
มันดิ้นจังเลย
มาทำไม
ไหนไหนกี้บอกว่า
ปล่อยหนูไปเถอะ ตาจ๋า หนูกลัวแล้ว
ไง
ปล่อยหนูไปเถอะ
ไอ้ผ่านนี่นะมึงนะมึงเล่นอะไรกันไม่ดูเลยนะพ่อทั้งลูกนี่มันสาลิกาลูกกู
สวยไหม ไหน
สาลิกา
ไหน
ยังไงเนี่ยฮะ
สาริกา
อยู่บ้านสุขสบายดีไม่ชอบมาให้ไอ้พายเขารัดตัวมัดตัวอยู่ชอบได้ไงมึงประหลาดเหรอ ฮะ
สาริกาไหนจะยายหนูไม่รู้หรอกจ้ะ
เอ้าไอ้นี่นี่นี่แม่เองนะแม่เองวาสี เองไปทำอะไรมาถึงจำแม่ตัวเองไม่ได้
เอ้า
ยายจ๋า ยายจำคนผิดแล้วหนูชื่อจุฑาวดีจ้ะยาย
แม่ แกจำผิดคนแล้วนี่สาริกาลูกแกที่ไหนแล้วนี่นางพญาหงส์ทอง
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงสิ
โอ้ย เฮ้ยขอปรึกษากับตัวเองก่อนแป๊บนึง เฮ้ยตายแล้ว
จ๋าปล่อย
นางนกตัวนี้มันหน้าเหมือนลูกฉันเลยหน้าเหมือนนางสาลิกาลูกฉันเป๊ะเลยดูสิ รูปร่างหน้าตา ฮ่าได้การแล้ว ฉันมีหนทางรวยจะต้องซื้อนางนกตัวนี้เอาไว้เดี๋ยวหนูหนูหนูก่อนหนูก่อนลูก
จ๋า
หนูชื่อว่าอะไรนะเมื่อกี้บอกยายแล้วยายจำไม่ได้ลูก
ชื่อจุฑาวดีจ้ะยาย
หนูชื่อจุฑาวดีแล้วหนูมาจากไหนล่ะลูก
จ้ะ หนูมาจากเมืองเนรมิตจ้ะ
มาจากเมืองเนรมิต โอ้ยไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวตัวเนื้อสั่นเลยอยู่ตรงนี้ก่อนนะลูกนะเดี๋ยวยายจะเดี๋ยวยายคนนี้จะเป็นคนช่วยเหลือหนูเองนะลูกนะ
ถามจังเลยไม่เอาไม่เอากลับ
เอาเอาเอาเดี๋ยวก่อนไม่ต่อรองราคาพ่อเองก่อนสิยังไม่ทันต่อรองเลย
ไวๆก็สิ
แม่งใจร้อนจริงๆนี่
ว่าไง
ทาน
ว่าไง
ทานสุนัข
เฮ้ยอยู่นะคะ
เออทานสุนทรคาตแหมแก่แล้วนะ
แหมเรียกแล้ว เรียกเรียกแล้วอยากหอนเลย
ตกลงว่า
เอางี้ดีกว่า
ไอ้ตัวเนี้ยข้าเอาข้าเอา
เอาใช่ไหม
เอาเอา
เอาอ่ะงั้นไปเลยเอาไปเอากัน
เอ้ย ข้าหมายถึงนกเนี่ยเนี่ยนางพญาหงส์ทองเนี่ยข้าเอา
ฮะ อ๋อ คนเคยซื้อเคยขาย
เอออย่ากดราคากันมาก
สองหมื่น
ปล่อยหนูไปเถอะ
มึงพูดตะกูลุกขึ้นเลย
ทำไมอ่ะ
มึงค้าขายกันมาตั้งนานเนี่ยมึงจะเรียกอะไรแพงขนาดนี้กูขอต่อคำหนึ่ง
เอาต่อเอาจะต่อเท่าไหร่อ่ะ
สี่หมื่น
ฮะ ไอ้ตายเถอะ โอ้ ฉันจับมาเนี่ยนะกว่าจะได้ ต้องอดข้าวอดน้ำอดขี้อดเยี่ยว
มึงอดขนาด
ไปรอมาเอาอย่างนี้แล้วกัน
มึงอดขนาดนั้นเลยนะ
ห้าพันจะเอาไหมไม่เอาฉันกลับ
ไอ้ไอ้ไอ้
จ๋า
ทำไม
เอาไหมเอาไหมจะเอาไหม เอาไหม
มึงทำให้จิตใจเครียดมากเลยมึงเรียกทีห้าพัน
เอา
นี่สองหมื่นเนี่ยมึงให้กูแค่ห้าพันเนี่ยเอาเอามาซื้อซื้อเอาตังค์ไปเลย
ถ้าไม่เอาเนี่ยเดี๋ยว
เอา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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเหลือยี่สิบเลยนะ
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นพักตังค์แล้ว
เอาเลยนะเออ เอาไปเอาไปเป็นก้อนเลย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปคลายบ่วงก่อน
เออไปขายไปขายกัน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ตาจ๋า
เออยายมาช่วยลูก
ตาปล่อยหนูเถอะ
โอมเพียง
ร้อน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพญาบ่วงนคราชจงคลายออกด้วยเถิดโอมเพียง
หากันเสร็จยังก็ไม่รู้
เอ๊ะ
ทำไมไม่เห็นออกเลยเล่า
หรือว่า
อืม
คาถาของเราจะเสื่อม
ยังไงเนี่ยเฮ้ย
แหม เฮ้ย ไม่ปลดแล้ว
จะท่องคาถายังล่ะ
ท่องแล้ว
ไม่บอกก็โชว์
ปะโถมึงยืนทำอะไรวะเนี่ย
ตั้งแต่มึงใส่เสวียงนี่มึงแอคหน้าดูเลยนะไอ้นัท
เล่นลิเกมากี่ปีแล้วนะ โง่ไงโง่งั้นจริงเลย
ไป
เดี๋ยวหลังก็ข้ากับแกไม่ต้องออกรวมกันนะ
ทำไมอ่ะ
ออกมาให้เขาว่าแท้ๆเลย
ไปเถอะ
ไปเลยไปเลยโอ้ยมานี่ลูกมานี่มานี่ลูกโอ้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ยายจ๋า ยายปล่อยหนูไปเถอะนะ
โอ้ย
ไม่อยากกลับบ้าน
โอ้ยายเข้าใจลูกยายสงสารหนูนะลูกนะแต่ว่าถ้าหากว่าหนูจะไปตอนนี้หนูก็จะไม่ปลอดภัยรู้ไหมลูกเพราะว่ามนุษย์เนี่ยนะมันใจร้ายมันจ้องจะจับหนูเพราะฉะนั้นหนูอยู่บ้านยายก่อนสักสองสามวันให้ยายดูลาดเราก่อนว่าไม่มีผู้คนพวกบ้านแล้วหนูก็เอาปีกเอาหางแล้วบินกลับไปเลยลูก
ไม่ได้จ้ะยาย
ทำไมอะ
หนูอยู่ที่นี่ไม่ได้
ทำไมล่ะลูก
อยู่ไม่ได้จริงๆขอปีกขอหางหนูคืนเถอะนะ
เออ เออเชื่อเชื่อยายเชื่อยายอย่าดื้อนะลูกนะไปอยู่ในห้องยายก่อนนะไปอยู่ในห้องนู้นก่อนแล้วเดี๋ยวยายจะจะเอาปีกเอาหางให้หนูกลับบ้านนะลูกนะ
ยายวาสีครับใจประหลอครับนี่
จริงๆนะจ๊ะ
เชื่อยายเออจริงๆลูกไปสิลูกเออ
ยายสัญญาแล้วนะ
ทำให้นางพญาหงทองหลงเชื่อครับ
ยายสัญญาลูกไปเข้าไปเลยลูกเออไปลูก สาลิกาเอ้ยสาลิกา
ส่วนทางด้านสมิกาครับ
จ๋าแม่
ออกมาหาแม่หน่อยลูก
ซึ่งมีใบหน้าใบตาเหมือนกับนางพญาหงทอง
จ๋า
เหมือนว่ายายวาสีคิดอะไรได้บางอย่างครับพี่น้อง
แม่เรียกสาริกาทำไมจ๊ะ
นั่งลงลูกนั่งลงนั่งลงนั่งลง
มีอะไรแม่
แม่มีข่าวดีจะบอก
ข่าวดีอะไร
ไอ้พรานสุนทคาตมันจับนางพญาหงส์ทองมาได้
นางพญาหงส์ทอง
เออ
แม่
ฮะ
แม่นี่แก่และช่างเลอะเลือนไปใหญ่แล้วจะมีที่ไหนแล้วนางพญาหงส์ทองน่ะ
แหม ก็แก่ๆแย่เลี้ยงเองเลี้ยงหลานมาได้จนป่านนี้แหละนี่ไง นี่เป็นไง
แม่
นี่ปีกปีก
ใช่จริงๆด้วย
นั่นไง
แล้ว
ฮะ
แม่แปลมาได้ยังไงจ๊ะเนี่ย
อ้าวก็แม่ซื้อมาจากไอ้พานสุนทคาตไอ้สุนทคาตไง
โอ้ แม่จ๋า
ฮะ
แม่จะรับซื้อเข้ามาทำไมให้มันเปลืองเงินเราเปล่าๆนะแม่นะ
โอ้ยก็แม่เนี่ยได้ยินเขาตีฆ้องร้องป่าว ว่าเขาต้องการหากใครสามารถจับนางพญาหงส์ทองไปถวายเจ้าได้จะได้ทองทะลุฟักทะลุแบกได้เมืองครึ่งครึ่งนครเพราะฉะนั้นแล้วแม่ก็เลยมามีความคิดว่าแม่ไม่ได้อยากได้แค่นั้นนะสิไอ้ได้แค่นั้นก็มันใช้ไปเดี๋ยวก็ต้องหมดแม่อะไรแม่เข้าบ่อนแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็หมดแล้วแม่ก็เลยมาคิดว่า แม่จะให้เอง เป็นนางพญาหงส์ทอง
แม่
อืม
แม่พูดอะไรออกมาเนี่ย
เอ้า
อยู่ๆจะให้สาริกาน่ะไปเป็นนางพญาหงส์ทองแล้วแม่จะพาฉันไปถวายกับเจ้าใช่ไหม
เอ็งรู้ไหมว่าเนี่ยเนี่ยนางพญาหงส์ทองเนี่ยหน้ามันเหมือนเองเป๊ะเลยหุ่นก้างเนี่ยเหมือนกันเด๊ะเลย
แม่จ๋า
เฮ้ย
จะเหมือนหรือว่าไม่เหมือนยังไงฉันก็ไม่สนใจ
ทำไม
แม่
ฮะ
แม่ก็รู้
เออทำไม
ว่าสาริกาเนี่ยมีลูกมีผัวแล้วจู่ๆใจจะทำอย่างนั้นได้ยังไงเล่า แม่จ๋า เรื่องลมความตั้งใจเถอะนะแม่นะ
เอ็งฟังแม่นะสาริกาไอ้อินทร์ผัวเอ็งเนี่ยมันถูกเนรเทศไปเนี่ยหายไปจะเป็นปีอยู่แล้วมันไม่เคยส่งข่าวข่าวกลับมานั่นหมายความว่าผัวเองมันต้องตายไปแล้วถ้ามันไม่ตายมันกลับมาแล้ว
แม่ ถ้าแม่พูดแบบนี้เนาะ
อ้าว
พี่อินทร์ก็ยังมีชีวิตอยู่ อีกไม่นานเขาต้องกลับมาหาฉันกับลูก
เอ็งหวังอะไรลงๆแรงๆแต่ปัจจุบันเนี้ยแม่เนี่ยต้องเลี้ยงเองเลี้ยงหลานไอ้สมิงน้อย เอ็งไม่สงสารแม่เหรอแม่แก่ป่านี้แล้วฮะแม่จะเอาปัญญาที่ไหนมาเลี้ยงเองหลักหนาไปหาตังก่อนไป
แม่จ๋า
ไป
ขอบคุณนะครับมอบรางวัลให้กับน้องน้ำเพชรครับกราบขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับ
พี่สาว นะคะ
กราบขอบคุณนะครับ
เห็นไหมเนี่ยเองได้รางวัลมาเองก็ไม่เคยแบ่งแม่แล้วแม่ต้องเลี้ยงทั้งเองทั้งหลานแล้วแม่จะไหวเหรอเองเชื่อแม่นะลูกนะไปกับแม่ถ้าเองไม่ทำตามที่แม่บอก
แม่ แม่จ๋า ไม่ใช่ว่าสาริกาไม่รักแม่นะ แม่ต้องเข้าใจสาริกานะแม่ สาริกามีทั้งลูกมีทั้งผัว สาริกาน่ะรักพี่อินทร์ ไม่ว่าพี่อินทร์จะเป็นหรือว่าจะตาย ยังไงสาริกาก็จะรอพี่อินทร์ แม่เลิกล้มความตั้งใจเถอะจ้ะ ฉันคงทำตามที่แม่สั่งไม่ได้หรอก
เออ ไม่ต้องทำไม่ต้องไป อยู่อดตายก็อย่างนี้แหละ ตามภาษาแม่แม่ลูกๆไอ้แม่น่ะมันก็แก่แล้ว ทำงานคนเดียวเลี้ยงลูกด้วยเลี้ยงหลานด้วยไม่รู้จะหมดกำลังเมื่อไหร่ ไอ้ลำพังแม่นะมันแก่แล้วจะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้ ที่แม่พูดทั้งหมดเนี่ยคือแม่น่ะไม่ได้ห่วงไอ้ตะหมิงน้อยมันจะโตขึ้นทุกวี่ทุกวันมันจะพอกินพอใช้หรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วกว่ามันจะโตมันต้องใช้เงินอีกเท่าไหร่ ไม่เป็นไรลูกเองไม่ต้องไปเองรอผัวเองอยู่ที่นี่แหละแม่คงจะทนความยากจนต่อไปไม่ไหวแล้วถ้าหากว่าจะทนอยู่อย่างนี้แม่ขอตัดสินใจตายดีกว่าแม่แม่จ๋า แม่ แม่ แม่
สาริกายอมแล้ว
นี่ครับ ถ้าลูกไม่ทำตามจะกลั้นใจตายครับนี่
แม่จ๋า ฉันยอม แม่
หากว่าเป็นผมนะ
แม่คิดสั้นเลยจ้ะแม่
ปล่อยให้แม่มตายเลยไม่สงสาร
แม่จ๋า สาริกาขอโทษ
ฮะ
ที่สาริกานะ เห็นแก่ความสุขส่วนตัวของตัวเอง
นั่นน่ะสิ
โดยไม่นึกถึงแม่
เออ
ก็ได้จ้ะแม่
เออ
ป่านนี้พี่อินทร์จะเป็นหรือว่าจะตายก็ยังไม่รู้
ใช่
เพื่อความสุขสบายของแม่
เออ
และก็เจ้าสมิงน้อย
ใช่
สาริกา จะยอมทำตามที่แม่สั่งนะจ๊ะ
จริงนะ
จริงจ้ะแม่
เอ้าถ้าอย่างนั้นไปกับแม่เลยลูกอย่าอยู่ช้ารีบไปก่อนเลยจงจำไว้ให้ดีนะลูกต่อจากนี้เป็นต้นไปหนูต้องชื่อจุฑาวดีมาจากเมืองเนรมิตรู้ไหมลูกไปไปขึ้นพ่อเจ้ากับแม่
จ้ะแม่ และสมิงน้อยนะแม่
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง จะพาท่านผู้